ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
ฮึบฮึบฮึบพลทหารหญิงขึ้นไปดูข้าศึกหน่อยสิข้างบนเป็นยังไง โอ้ เอายิงเลย
มันกองตัวจริงหรือเปล่า
กล้าจับ
หนูกล้าจับเหรอ
อันนี้เป็นคิงคองที่ทำจากยางรถยนต์
My Little Pony My Little Pony สีชมพูและสีฟ้า อันนี้เต่าอะไรนี่ปลิน โอ้มีเต่าด้วยปลิน
คูคาต้า
เต่าชูกาต้า
ดูในกระเป๋าลูก
โอ้อาหารกระต่ายหนูจะป้อนอาหารกระต่ายเหรอลูก โอ้อาหารกระต่าย
นี่ เข้ากระต่ายดีกว่าลูก นี่ เข้าไปอ่ะฮะ อึ๊บ อ่ะ
ไปนั่งเก้าอี้ลูกแล้วก็หยิบให้มันทีละอันไป
ไป มัน มันไม่ทำอะไรลูกนี่ดำแดม
ยื่นให้ดีๆดิให้กินกับปาก
ยื่นให้
ไว้กอดเลยเหรอลูก
นี่ดูนะ
ดูปลินเนี่ยดูปลินเนี่ยเห็นไหมปลินก็ยังนั่งให้เลย โอ้โหมันอยากกินเหรอคะลูก
อ่ะไปนั่งไป sit down sit down เลย
กลัวทุกอย่าง ที่เป็นสัตว์เคลื่อนที่
อ่ะนั่งแล้วก็หยิบให้มันทีละอัน
โอ้โหกระต่ายแข็งแรงมากเลยกินเยอะๆนะ
ให้กระต่ายเลยลูกหยิบให้มันป้อนมันป้อนมัน นั่นไงเออเห็นไหมอ่าอย่างนั้นแหละแดม ให้มันอีกลูกให้มันอีกให้
ดูกระต่ายน่ารักมากเลยดูมันกินของปลินสิ โอ้ยตัวสีดำจะกินของปลินเหรอคะ โอ้ยตัวสีขาวจะกินของป๊าป๊าเหรอ โอ้ยกินหมดแล้วของปลินน่ะ โอ้ยตัวสีขาวหูชันมากเลยปลินมันอยากกินแครอท
ให้ต้องให้อาหารเฉ
ไปเดี๋ยวก็ให้อาหารเสร็จเดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่ต่อ
อาหารกระต่าย ก็ไป เต่าเลยนะ
ใช่ ขอขอเอาลูก ไปค่ะหมดแล้วค่ะ
อ่าหยิบไปเลยหยิ
มันแกล้ง มันแกล้ง
โอ้เต่าตัวน้อยๆของปลินกินแล้ว
แดมแดมเอาไปให้เลยลูก
เอาให้ตัวใหญ่ด้วยค่ะลูก จิ้มให้ตัวใหญ่ด้วยค่ะ มาแดมแดม
อ่ะหยอดเร็ว ป๊าป๊าหยอดได้ไหม นี่แดมให้ตัวใหญ่ มันอะไรอ่ะ
อ่ะให้มันเลยค่ะลูก อ๋อให้ตัวเล็กๆเหรอคะ
เนี่ย นี่
โอ้โหเต่ามันกินงับๆเลยเหรอ โอ้โหเต่ามันกินงับๆเลย
เอาแล้วนะเข้ามาไม่ได้ โอ้ยโอ้ยยกไม่ไหวแล้ว
โอ้ยตัวหนักมากเลย
ตัวเล็กเลย
ไม่ได้
หนูไม่ได้เมา
น้าเป้ให้อาหารเต่าอ่ะปลิน หมูเต่ามันหิวมากเลยทุกคน เห็นไหมเต่ามันหิวมากเลยน้องๆ
ครับผม
เอาให้มันเลยค่ะ
มาละมาหาปลินมามาหาปลินมา แม่เรียกให้ มาหาปลิน
มาหาปลินเร็วเต่าน้อย
เปิ้ลมานี่ลูกมาแล้ว เนี่ยป๊าป๊าอยู่
มาหาปลินมาหาปลิน
อยู่ในกรงอ่ะเอายื่นให้มัน ไปไหนอะลูก
มันมากิน
เนี่ยกัดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออมันมากินของหนูแล้ว
เดี๋ยวแม่เรียกให้มา เออเดี๋ยวแม่เรียกให้มานี่มานี่ แม่เรียกให้นั่นนะตัวใหญ่ วางมันงับมือนะ
จับได้ลองจับดู จับได้
ไม่ก็มีแม่จับดูดิ
ระวังเขาเอามือไปนะ
มันกัด แรงนะ เมื่อกี้มันงับซ่อมแบบเกือบ เอา เอาใหม่
เอามันงับหัวแล้ว
ให้ น้ำบอก
ปลินมีไก่ต๊อกสีชมพูด้วยนะ ดู คน ไก่ทำไมมันเป็นสีชมพู มีสีเหลืองด้วย มีสีส้ม โอ้ไก่พันธุ์ชิกกี้ โอ้ไก่น่ารักมากเลยทุกคน
มาถือ
จับน้อย
ลูกปาลินเข้าไปแล้ว ก็ไอ มันงับมือแม่เลยลูก
อ้าวอันนี้อ้าวมันฆ่ามาเหรอ
เนี่ย
ค่อยๆกินนะแพ้ ค่อยๆกินนะแพ้ค่อยๆกินนะแพ้ อย่าดึงแรงเดี๋ยวปรินตกใจ
And so the teacher turned it out, turned it out,
ต้องเอาเอาเอาออกเป็นการประวัน
So the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear.
ปล่อยมันเลยค่ะมันคาบแล้วก็ปล่อยเลยค่ะ
Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Why Mary loves
ต้องให้มามีให้
you know, lamb you know, lamb you know. Why Mary loves the lamb you know, the teacher did reply.
พอแล้วลูก
พอแล้วค่ะ
Had a little lamb, little lamb, little lamb.
นี่ไงมาเอากับแม่นี่มาให้แพะนี่
A little lamb, its fleece was white as snow.
ไก่มัน เป็นแล้วดู
ปาเรียน
แดม
เอาไปไหนแล้ว
แดมนั่งอย่างนี้ นั่งเร็ว
โอ้ขังไก่ขังสุ่มสองตัว
นั่ง นั่งแบบนี้ลิงๆก็ได้
โอ้โห เอาลิ้นลิ้นลิ้นขังสุ่ม โอ้ไก่ตัวนั้นเดินหนีแล้วเหลือไก่ดำๆหนูเป็นคน โอเค รอแดมเหรอ โอ้ อันนี้มีอะไรนะเด็กขี่ควาย มีเด็กขี่ควาย เออ เห็นเด็กขี่ควายด้วย โอ้อันนี้เป็นซุ้มหมวก โหยีราฟยีราฟขี่รถมอเตอร์ไซค์อะปาลิน
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปปาลินปาลิงน้อยนะครับ กดติดตามช่องปาลินปาลิงน้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ